ไปกึ๊ดอะหยังมันนัก ถ้าอยากจะฮักก็ฮักไปแหละ บ่หันจะต้องมาแคร์ แค่เรื่องจาวบ้านเขาจะนินทา ยามเมื่อเฮาฮักกั๋น อย่าผูกสัมพันธ์ทุกวันเวลา ใผอยากจะค้อนนินทาจะว่าอย่างใดเฮาบ่สนลอ
น้องเหย จะไปกึ๊ดหยังนัก ถ้าเฮาจะฮักกั๋นนะ บ่ต้องไปกั๋วอะหยังสักอย่างเลยอะ
ข้าเจ้าตึงกั๋ว มาอู้มาฟู่กั๋นสองต่อสองอย่างเอี้ย ปี้น้องสิบซาวจาวบ้านเปิ้นฮู้อะ เปิ้นก็จะปากั๋นนินทาไขว่หัวบ้านต๊ายบ้านนะกะอ้าย
น้องเหย ไปสนใจ๋ไปแคร์มันหยัง หมอกกำปากจาวบ้าน ของอย่างอี้นะ กำโบราณเปิ้นตึงว่าลอ ตุ๊กกะโต ตุ๊กกะฐานังอะน้อง
แล้วมันแปลว่าจาใดอะปี้หนาน
<laughs> ก็แปลว่า ฮักย่อมเข้าใจ๋ในฮักนะกะน้องเหย
อ๋อ
ฮักเมื่อแรกได้ปะ บ่จ้างจะเยียะจาใดแล้วเนาะ ใค่ลองผ่อสักกำมอว่ามันจะม่วนนั้นสักมอกใด ยามเมื่อความฮักสุมเข้าล้อมเข้ารุมห่อหุ้มหัวใจ๋ ก็ฮู้มันเป๋นอย่างใด ทั่วทั้งร่างกายมันวาบหวาม
ปี้หนาน เฮากำลังปะกั๋นได้บ่เมินน่ะ แล้วข้าเจ้าจะเจื้อใจ๋ปี้หนานได้อย่างใดอะ
โห หื้อเป๋นหมาเต๊อะน้องเหย แต่ว่านะ ปี้หนานเป๋นใจ๋สั่นหวั่นไหวไปหื้อหมอกวด หมอเปิ้นก็ว่าหัวใจ๋ปี้หนานมันเต้นดังขลึกตึกตัก ฮักน้องคนเดียว ขลึกตึกตัก ฮักน้องคนเดียวอี้ว่า
จ้างเต๊อะ ป้อจายปากหวานแต๊น่ะเจื้อบ่ได้ เอาอย่างอี้ดีกว่าปี้หนาน ปี้หนานลองหื้อความมั่นใจ๋กับน้องแหมกำเต๊อะ
โอ้ย เจื้ออ้ายเต๊อะน้องเหย ความฮักของปี้หนานนะ มันเหมือนกำโบราณเปิ้นว่า โอมอินทวังพลังสุโข เสื้อวากฮูโตย้อนปืนบัดแต๊บ
แล้วมันแปลว่าจาใดอะปี้หนานเจ้า
ก็แปลว่า ได้ปะหน้าน้องมันแสนสุโข ปะวงไฮโลแว่ยอกเหียหน่อยอะกะ
เอ้ย
เฮาจึงฟันจึงฝ่า ถึงแม้ว่าแสนยากก็ต๋าม เฮาบ่กลัวกำด่า ตี้เปิ้นว่าชิงสุกก่อนหาม อ้ายฮักอี่น้องคนงาม เรื่องหยุบเรื่องความเรื่องธรรมดา
โอ๊ย ปี้หนาน มากำมือน้องอะหยังอะ
โอ้ย น้องเหย อันนี้มันเป๋นเรื่องธรรมดา
ปี้หนาน เอาดังแม็บมาโจนแมน้องอะหยังอะ
น้องเหย อันนี้มันก็เป๋นเรื่องธรรมดา
ปี้หนาน มือปี้หนานอะหยังยังงวงจ๊างน้อยอย่างอี้
น้องๆ อันนี้มันก็เป๋นเรื่องธรรมดา
ปี้หนาน น้องใค่ฟังกำโบราณแถมอะ
ได้เลยก่ะน้อง ปัญญาจะเตโห ปัญโญมิหะเต
แล้วมันแปลว่าอะหยังอะ
<coughs> มันก็แปลว่าแสดงความฮักเมื่อมีเวลา เยียะไฮ่ไถนาจ้างมันก่อนเต๊อะนะก่ะน้อง
ปี้หนานเนี่ย
ไปกึ๊ดอะหยังมันนัก เมื่อบ่ได้ฮักก็ไปเหียแหละ บ่หันจะต้องมาแคร์ แค่เรื่องมอกอี้บ่มีน้ำต๋า ก็คนนี้มันบ่เหมาะ เฮาก็ไปเซาะคนใหม่ดีกว่า กึ๊ดนักก็เสียเวลา ไปเซาะตังหน้าปะเลอะปะเตอ
อี่น้องเหย จะไปตางใดก็ไปเหียเต๊อะไป
โอ้ ปี้หนาน ปี้หนานมาอู้อะหยังอย่างอี้ ต๋อนแรกปาข้าเจ้าพรากป้อพรากแม่มาอยู่ตวยอะ แล้วหยังบ่อู้ บ่าเดี่ยวนี้เป๋นจาใดมาไล่ข้าเจ้าหนีอะ ฮะ
โอ้ย บ่อยากไล่ก็จ๋ำเป๋นต้องไล่อะ ตั้งแต่อยู่ตวยกั๋นมา กวาดเฮือนก็ปี้หนาน เช็ดเฮือนก็ปี้หนาน นึ่งข้าวก็ปี้หนาน เยียะกิ๋นก็ปี้หนาน แถมบ่ปอ ซักสิ้นก็ปี้หนาน อย่างอี้มันอยู่ตวยกั๋นบ่ได้ ไปเหียเต๊อะไป
ข้าเจ้าตึงบ่ไป กึ๊ดหาตังใดมันก็มืดก็ตันไปเหียหมด ปะตกปะเสี้ยง แล้วจะหื้อข้าเจ้าไปอยู่ตี้ไหน
เออ เอาอย่างอี้ดีกว่าอี่น้อง ปี้หนานจะจี้ตางสว่างหื้อ เนี่ย น้องเตียวไปตี้ลายวัดปู้นนะ ตี้มันมีศาลา แล้วก็มีตี้บ่าดินกี่ก่อหั้นนะ ตี้มันเป๋นฮ่อมเจาะเลาะหั้นนะ อย่างปั๊มน้ำมันตี้เขาไว้ล้างรถอะน้อง น้องไปนั่งอยู่หั้นเต๊อะ
ลายวัดตี้มันมีศาลา มีบ่าดินกี่ก่อเป๋นฮ่อม
แม่น
อ๋อ ปี้หนาน ปี้หนานจะไล่ข้าเจ้าไปแห้วกา แต่ก่อนจะเอาข้าเจ้ามาเป๋นเมียยังบ่อู้อย่างอี้
เอ้ย น้องเหย ของอย่างอี้มันก็อนิจจัง วัตสังขารี กัตถาสปปี สีตุขโล
จ้วยแป๋หื้อข้าเจ้าฟังกำเต๊อะ
อ๋อ จะฟังกำแป๋อี้เต๊อะเนาะ ก็แปลว่าแต่งงานใหม่ๆ มันก็ม่วนกั๋นดี อยู่ไป 8 ปี๋หากายแล้วบ่เอ้ย